สวัสดีครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาแนะนำเอ็นตัดหญ้าราคาถูกนะครับ ที่เราสิบ่ต้องซื้อเอ็นแพงๆนะครับ เพราะว่าปกติเอ็นตัดหญ้านี่มันม้วนละ200-300นะครับ แต่เดี๋ยวผมสิแนะนำนี่ที่ผมใช้นี่ครับ อันนี้ม้วนละ 45 บาทนะครับ แต่ว่าที่อื่นบ่ฮู้ว่าขายเท่าไหร่นะ เป็นเอ็นก่อสร้างนะครับ เอ็นที่เพิ่นใช้ขึงก่อสร้างนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เบอร์ 2.00 นี่นะครับ นี่มันแค่ม้วนละ 45 บาท เอามาตัดครับ ตัดให้ได้ความยาวที่เราต้องการ แล้วเราก็ใส่แทนเลย เพราะว่าเอ็นตัดหญ้าเนี่ยครับ มันเปลืองนะครับ ถ้าเราซื้อม้วนละ 300 400 นี่ก็ใส่แป๊บเดียวก็หมดครับ ขาดง่ายกว่านี้อีก อันนี้สิทนกว่าอีกนะครับ สิแข็งกว่า เดี๋ยวผมสิตัดสองเส้น แต่สิใส่ในนี้ให้มันเป็นสี่เส้นนะครับ นะครับ นะครับ วิธีใส่ก็คือใส่เข้าไปเลยนะครับ นะครับ ดึงให้ความยาวมันซ้ำๆกัน นี่ก็ได้คู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งใส่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือตัดสองเส้นนะครับ นี่ครับ เราก็สิได้ข้างละสองเส้นนะครับ ใส่เข้าไปเลย ครับ โอ้ หนีบ ใส่หนีบ ใส่หนีบ นะครับ ก็สิได้ข้างละสองเส้นแบบนี้นะครับ มันก็สิใช้ตัดดีคือกันครับ ตัดดีคือกันกับเอ็นราคา 300-400 นะครับ ตัวนี้แข็งกว่าอีกครับ ใช้ได้โดนกว่าแต่ละรอบนะครับ เพราะว่าผมลองใช้แล้วเอ็นเส้นสีเขียว ตัดแป๊บเดียวก็ขาดหมดนะครับ แต่นี่ตัดได้ดนนะครับ นี่ก็ผมมาแนะนำเพื่อเป็นวิธีเป็นแนวทางนะครับ คือเฮาสิได้ใช้เอ็นที่ราคาถูกนะครับ ในการตัดหญ้า ก็คือนี่ที่ผมใช้เอ็นตัวนี้ตัดนะครับ ในบริเวณนี้คือใช้เอ็นตัวนี้ตัดไปเลยนะครับ มันก็สิตัดได้เนียนคือกันนะครับ คมคือกันล่ะครับ อยู่ที่เครื่องตัดหญ้าเฮาพร้อมแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ